หรือกลั้นหายใจเอา
นะคะในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเมืองรองชายฝั่งทะเลตะวันออกนะคะซึ่งมีรวมทั้งสามจังหวัดคือจังหวัดจันทบุรีระยองแล้วก็จังหวัดตราดนะคะด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะหรือปพช สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษามนุษย์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหารไทยของชุมชนมัคคุเทศก์ชุมชนผู้นำท่องเที่ยวชุมชนทั้งนี้ในส่วนของเชฟชุมชนการอธิบายเรื่องราวความเป็นมาของเมนูนะคะอาหารพื้นถิ่นรวมถึงการประกอบเมนูนะคะในพื้นที่เป้าหมายของเราตรงนี้นะคะรวมถึงผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวของชุมชนเนี่ยพบว่าชุมชนมีความเปลี่ยนแปลงในยุคของ New Normal นะคะซึ่งจะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของหลักสุขาภิบาลหลักสุขาภิบาลนะคะทุกท่านนะจะได้นำความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับจากการสัมมนาและการฝึกอบรมในครั้งนี้รองศาสตราจารย์ดรพรรณีสวนเพลงนะคะเป็นผู้อำนวยการแผนงานนะคะแล้วก็
อยู่กับสถานการณ์จริงใช่ไหมคะพี่ๆเป็นไงบ้างคะวันนี้มาแต่เช้าทีมแรกเลยเนาะ ค่ะเรียกอาจารย์เจี๊ยบก็ได้นะคะอาจารย์เจี๊ยบนะคะช่วงเช้าอาจารย์จะมีสอนเรื่องหลักสถานที่สุขาภิบาลอะไรต่างๆแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเอาไปใช้จริงได้แน่นอนแล้วก็ความไหวไหมเนี่ย อันนี้ไม่สบายป่ะคะ ไม่สบายไหม ไม่เป็นไรเนาะนะคะอ่ะอ่างขยะเศษผักเศษใบไม้เอาไปฝังกลบได้ไหม และขยะอะไรที่เขาไม่อยากให้ให้มี
แมลงวันหรือสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆค่ะ พนักงานก็คือแต่งกายไม่เหมาะสม
แล้วก็สแตนเลสนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดทนทานนะคะ แล้วก็ทนทั้งกรดนะคะ ทนทั้งของที่เป็นเค็มก็คือจะ
เข้ามากินหรืออะไร ได้นะฮะ ข้อสองการแต่งกายไม่เรียบร้อยของพ่อครัวหรือเชฟ
ภรรยา นะคะ อันนี้ที่เราไปกินอาหารใช่ไหมคะก็ของภรรยามีปัญหาเรื่อง
หนูไม่ได้แกล้งครูใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้แกล้งค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะ
ดูว่าสะอาดมาก นะฮะ
ต่อมานะคะอันที่สองคือการพูดจา